นี่ค่ะ อุ้ย ก็ จะได้ประมาณนี้เนาะอุ้ยขอกลับด้านก่อน นี่ค่ะ มันก็จะมีสี่ชิ้น อะไรลูก โอ้ย ลูกกับพ่อลูกเด้อพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะ ลูกน้อยเนาะทำอะไรก็ยาก พอได้แบบนี้ปุ๊บ สจก็จะใส่อันนี้เด้ออุ้ยโชว์อีกแล้วโอ้ยหนอ อุ้ย ใส่ไปหน่อยนึงค่ะ เพื่อรสชาติ ก็เกลี่ยออกให้มันทั่วๆเนาะ สจเข้าเตาอบนะคะขนมปัง ให้มันกรอบๆนิดหน่อยมันจะได้ มีรสชาติ แล้วก็ เก็บสลัด สวนหลังบ้านนี้แหละค่ะเนี่ย สลัด แล้วก็วางลงไปเลยค่ะ วาง เห็นไหมเนาะ นี่ค่ะ สจไม่ใส่เยอะนะผัก พอเป็นกระใสก็พอค่ะ ใส่ผักหลายมันจิบ่แซ่บ แต่สำหรับสจนี้ ยิ่งหลายยิ่งแซ่บ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ เนี่ยค่ะ หอมที่สจ เอาไปผัด เหมือนกับเหมือนกับว่าเอาไปบาร์บีคิวอะเนาะบาร์บีคิวหอมอะค่ะ เนี่ยค่ะใส่ลงไป สจไม่ใส่สดนะ พ่อบ้าน <coughs> พ่อบ้านเขาไม่กิน หอมสด เอาใจยากเลย แล้วก็ แตงค่ะ ใส่ลงไปเลย แตงดองเด้อ สองสอง เดี๋ยวมันจะเหนียนกัน ครึ่งครึ่ง แล้วมะเขือเทศ cherry tomato เด้อ โจโจลืมซื้อ ลืมซื้อมะเขือเทศลูกใหญ่ ก็ ทำแบบเท่าที่เรามีเนี่ยแหละค่ะ อย่าไปเรื่องมากก็มันทำกับข้าว ฝรั่งไม่ได้เด้อ อันไหนไม่พอนี่โห อันไหนไม่ครบนี่ ตินู่นตินี่เด้ แล้วก็ใส่ พริกดองค่ะ ฮาลาปิโน อันนี้ซื้อมาเด้อ ไม่ได้ดองเอง ซื้อมา ใส่สักสามชิ้นก็พอค่ะ เอาสักสี่ชิ้นนะ อันนี้ของพ่อบ้านค่ะ แล้วก็ สจจะ โชว์อีกแหละ โอ้ยเนาะ ใส่ลงไปนิดหน่อย ให้มันมีรสชาติ แล้วก็ เอาลงไปเลย แบบนี้เลยค่ะ ลืมอะไรไหมเนาะนี่เนาะ เช็ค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 ซอสก่อน เพราะว่า อุ้ย เปิดไม่ได้ ต้องแกะก่อน ลืมอะไรไหมเนาะ ลืมอะไรก็ช่างมันเถอะ ขอให้มันได้กินและอิ่มก็พอ นี่ค่ะ ก็ใส่ประมาณนี้ นี่ค่ะ เกลี่ยเกลี่ยสักหน่อย เพื่อมันจะได้มีรสชาติ ข้างๆ กัดลงไปคำแรกก็จะได้ อืม ยั่วมาก อะไรประมาณนี้นะ ไม่ใช่กัดลงไปแล้วมีเจอแต่ขนมปัง นี่ค่ะ ใส่อีกจักหน่อยนึง พอได้อารมณ์ นี่นะ แล้วก็กรบลงไปเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้ว มาจัดใส่จานกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะมาจัดใส่จานกันเลย จานพร้อม นี่ค่ะ ยั่วๆจ้า โอเคเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ยั่วๆจ้า อุ๊ปส์